สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปอำเภอพนมสารคามนะครับบ้านลุงของพี่บอสนะครับเจ้าของ พิมพ์ปราณีโฮมสเตย์พัทลุงนะครับ นี่ก็นัดไว้6 โมงนะครับตอนนี้สายละกำลังจะ6 โมงละยังไม่ถึงบ้านเขาเลยออกเดินทางเช้าครับเผื่อจะเจออะไรดีๆจะได้ไม่ต้องรีบนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับเห็นว่ามีบ่อตกปลานะครับน่าจะได้กินปลาเลยวันนี้ เดินทางกันต่อครับ
และเป็นธรรมดาของการเดินทางครับที่ ท้องจะหิวครับเราก็เลยแวะกินร้านสุนนะครับร้าน เจ้าเก่าของฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไปไหว้พระนะครับหลวงพ่อโสธรซึ่งที่นี่คนเยอะมากนะครับใครจะไปแนะนำให้ไปเช้าๆเลยนะครับจะได้เหมือนเรานะครับคนน้อยนะครับ แล้วก็ไปชิมกาแฟนะครับเป็นร้านที่เด็ดที่พี่บอสเขาแนะนำมาครับเด็ดยันคนขายเลยนะฮะน่ารักจริงๆรสชาติกาแฟที่นี่ก็ยอดเยี่ยมครับผมชอบมากๆเลย เสร็จแล้วนะครับเราก็ เดินทางต่อ
ติดลิขสิทธิ์มาในเพลงนี้
นะครับไปอำเภอพนมสารคามนะครับจุดหมายของเราในวันนี้นะครับก็คือโคกหนองนาโอสถานนท์นะครับตอนเรามาถึงก็ได้เยี่ยมชมสวนครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศชมสวนมาฝากทุกคนกันครับ
กี่ตัวครับเนี่ย วันละ2แผง วันละ2แผง
และเราก็ไม่รอช้านะครับสำรวจพื้นที่เพื่อที่จะกางเต็นท์นะครับ เราเดินดูรอบๆนะครับจนมาถึงด้านหลังนะครับเป็นบ่อน้ำนะครับแล้วก็มีต้นไผ่นะครับเราสองคนนะครับคิดกันว่าตรงนี้คือที่ที่เหมาะสำหรับการกางเต็นท์คืนนี้แล้วนะครับก็เดินดู คุณป้าก็แนะนำนู่นนี่นั่นนะครับที่นั่นคือดีมากนะครับข้างหลังนี่พอเดินเข้ามาใต้ต้นไม้นี่ก็คือเย็นเลยครับจากบรรยากาศที่แทบไหม้ คือมันเย็นขึ้นเลยทีเดียวเชียวนะครับ เราก็เดินเดินดูแล้วป้าบอกว่ามีควายด้วยครับสำหรับบ่อน้ำตรงนี้นะครับ มีควายที่จะ ลงเล่นน้ำนะครับ น้ำก็เลยเขียวนะครับ นี่บรรยากาศข้างหลังนะครับ คือมันดีมากครับ แค่ออกจากกรุงเทพนะครับ ไปเจออะไรแบบนี้คือเหมือนที่ผมบอกทุกครั้งครับ มันดีมากๆเลยจริงๆ
เดี๋ยวนี้โลหลายหมื่นนะ ไอใบ อืมหยอดเกลือก็ได้แล้ว แต่ต้นไม้อยู่แต่ผมถามว่าจริงเคยตรงนู้นมันมีโรมอยู่ไหม หน้าไปหนังริบกาแฟตรงนู้น
ที่
แหลมๆอ่ะ
มันแบบมีปุ่ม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 อะนะ
เหมือนแนวไก่เหมือนเดือยไก่อ่ะ
อ่าอ่า
นั่นแหละ
เราก็ได้นั่งสนทนากันนะครับ
ปากใต้อ่ะ
แล้วก็ถามกันนะครับว่า ความเป็นมาของที่นี่เป็นยังไงนะครับ
พี่เจี๊ยบ
แล้วก็
ไม่รู้มันไม่รู้นะ
ถามว่า เรามีเวลาเหลือเราพอจะมี
ไม่เดี๋ยวแต่
ที่เที่ยวตรงไหนที่เราควรจะไปไหมนะครับ
ใช่อย่างเดียวแบบนี้
ต้องเตือนภาษาตายกันนะ
มะม่วงก็มีนะ อันนี้มันดีปรี
อ๋อเหรอ
แทงก่อนเลยแทงเข้าไปก่อนเลยแทงเข้าไปเออ
พริกอะไรนะป่ะ
เขาบอก ต้องเกลือนิดๆหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ครับผมไม่ต้องเลย
ผมไม่ต้องเลยเหรอ
ครับผมชอบแบบนี้
<laughs>
ผมเป็นกินเปรี้ยวอยู่แล้ว
สายเปรี้ยวโอเค ถ้าสายเปรี้ยวโอเค หอมอยู่นะ
ชื่นใจ
ลูกมันใหญ่ดีอ่ะ แม่มัน
ชื่นใจ
อ่ะ
ที่บ้านแม่ปลูกครับ ตอนนี้ มันตายอ่ะมันตายหมดแล้ว
อ๋อต้องเป็นหน้า
ใช่
นี้จะเหลือแต่เถา แต่ที่มันยังติดเพราะว่า
แต่เอาออกหมดแล้วทำห้องน้ำ
บ้านติดเขื่อน
จะทำลานกางเต็นท์ที่บ้าน
ที่ไหน
ที่นครครับ
นคร
ครับ
ติดเขื่อนเลยเขื่อนใหญ่
ข้าวอยู่ไปก่อน รอกินแล้วเหรอ
กินมาแล้วครับ
แวะกินมา ร้านประจำก็เมื่อกี้
เกาเหลาเนื้อในเมืองอ่ะ
ในเมือง
อ่า
สองแล้วแต่ว่า
อ๋อก็เราเมืองหน้าโรงหนังกิติรามาดิ หน้าหนังกิติร้านเล็กๆร้านห้องแถว
ร้าน ร้านอะไรสุนนะ
เออลูกชิ้นศูนย์ในศูนย์
อ่าอ่า
หน้าโรงหนังข้างๆไอ้ข้างๆขายมอไซค์อ่ะ
ข้างข้างข้างฮอนด้าใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ข้างร้านมอเตอร์ไซค์
เจ้านั้นเจ้าอร่อย ดั้งเดิมอร่อยดั้งเดิม
ผมแวะกินประจำ
เนี่ย แบ่งกันลูก
เดินมาหากันนู้น มันไม่ปิดใช่ไหมนี่ ตามลุงเลยดิ ตุ้ม
หลังจากที่นั่งคุยและดูควายแล้วนะครับ ก็ ผมมีความต้องการที่จะไปยังสอนไลโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่กางเต็นท์นะครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองสียัดนะครับ เราก็เลยตัดสินใจนะครับ ออกเดินทางต่อครับ เพื่อที่มาดูมา survey ไว้ก่อนครับว่าที่นี่ เป็นยังไงเหมาะกับการกางเต็นท์ไหมนะครับ เดินทางมาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาถึงที่นี่นะครับ ถึงบนเขื่อนแล้วก็เดินทางขึ้นไปต่อยังสอนไลโฮมสเตย์ครับ และนี่คือบรรยากาศของ
ไม่ดีนะ
อ่างเก็บน้ำคลองสียัดครับ
มันเป็นหลักสักทีตำเรือ อ๋อ เดี๋ยว กลาง50 บาทนี่แหละ
ส่วนมากเวลาเรากินมันจะแบบจานเล็กเลยใช่ไหม
มั้ง
แต่นี่จานใหญ่นะ แมงวันมาเลยใช่ไหม
ส้มตำท่าตะเกียบซอย7ดี อร่อย เยอะไม่จุกตา และเราก็ประสบปัญหาแก๊สรั่วครับ จนได้ใช้แก๊สปิกนิก เออนะสวนพฤกษศาสตร์ใช่ไหมเขาหินซ้อน นี่ ขับไปถึงเขื่อนศรียัด แต่กลับมาดริฟกาแฟที่นี่ <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย ที่นี่มีคนมากางนะครับ อันนี้เต็นท์โคแมน เปิดแล้วไหม
ผมเปลี่ยนหมด
เพิ่งเปลี่ยนมาวูบเลยแต่ระวังว่างคุ้นนั่นเดี๋ยว
ควยเนียนไหม ว่าจะโลกไป
ดิบกาแฟ
เลย
เฮ้ย ละลา คือความอนาถาของเครื่องดิบ <laughs> เครื่องปั่น ต้องกดบนหน่อยอะ เติมดังมาหน่อย
สมูทตี้ไหมครับ
และก่อนจะเดินทางต่อ เอนหลังพักสายตา สักครู่ มาไหวแล้ว หลังจากที่เราได้ไปโลดแล่นกันมาทั้งวันแล้วกางเต็นท์เสร็จตอนเย็นนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ มาช่วยคุณลุงทำกับข้าวนะครับเพื่อที่จะ ได้ ประทังชีวิตกันไปนะครับอาหารมื้อนี้ก็จะเป็นแบบบ้านๆนะครับเป็นการคั่วไก่ นะครับใส่ใบ เขียวนะครับก็ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ว่า ก็นั่งรอดูวิธีการทำ
มันมาคุ้ม
ก็ทำไม่ต่างกันครับแค่มีส่วนผสมพิเศษลงไปนะครับรสชาติ ดีเลยทีเดียวนะครับผม รู้สึก รักเลิฟกับรสชาตินี้นะครับคุณลุงทำอาหารเก่งมากนะครับทำไปยิ้มไปนะครับ ก็นี่คืออาหารบ้านๆ ที่หาไม่ได้ในกรุงเทพนะครับ บอกเลยว่าเลิฟบรรยากาศแบบนี้ครับ
ครับ
เอาไปด้วยแล้ว
ตอนนี้เราก็จะเข้ามาอยู่ในเต็นท์ละ พี่บอดยังนั่งคุยกันอยู่ กับลุง อยู่ในเต็นท์ฮะ เดี๋ยวจะปิดข้างบนตรงนี้ผมก็เปิดไว้ นะครับ เดี๋ยวลองไปเอาพัดลมมาดูกันว่าเป็นยังไง บรรยากาศที่นอนนะครับ รกๆหน่อย โคตรกว้างเลยวันนี้ นอนสบาย ถึงพี่บอลละฝันดีครับบ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เช้า ตอนเช้าครับ อำเภอพนมสารคามมีหมอกด้วย บรรยากาศที่เรากางเต็นท์นะครับก็คือหลังบ้าน ของลุงกับป้า นี่เป็นบ่อน้ำที่ควายเล่นข้างล่าง ทีแรกว่าจะกางเนี่ยใต้ต้นไผ่ตรงนี้ แต่เต็นท์ผมมันกางไม่ได้ ที่มันเล็กไป เราก็เลย ต้องมากางริม ตรงนี้ เพราะเต็นท์แห้งไปเก็บเต็นท์กันมื้อเช้านี้ไม่รู้มีอะไรกินบ้างข้าวไข่เจียว สุดละข้าวไข่เจียว มันต้องมี ไหวเราตรงก็ได้ เราได้ร้อยไปเลย <laughs> สวัสดีครับวันนี้จะมาดริฟกาแฟข้างขี้ควาย ดีมากจัด พี่เด้อ ตอดไหมตอดไหม เออ
ไอ้แต่เลือดร้อนตรงนี้ ก้อยมันเป็นเดือน
<laughs>
แต่จองโดนแน่ก้อยมันเป็นเดือนนู้น
เล่นแล้วก็ไม่ได้
คุณจัง
ถูกครับทริปนี้ได้ปลาไหมครับ ได้ปลาไหมครับ
ปลาครับ
<laughs> ปลา
ได้ ครับ
ได้ตก
ปรากฏว่า
ปลามันฉลาด
เด้อจริงชัด
<laughs> เราเดินทางไปแล้วนะ
ไปตัวเมือง
ร้านอะไร
สะ ร้าน King Kong Coffee Roaster
ครับสายบ้ากาแฟ
ครับ
เดินทางต่อ และร้านนี้นะครับก็เป็นร้านกาแฟร้านสุดท้ายนะครับก่อนที่พวกเราจะกลับกรุงเทพนะครับ ก็พักผ่อนอีกนิดนึงนะครับก่อนเดินทางกลับนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ด้วยนะครับเราจะมีคลิปแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย